สวัสดีค่ะ อาจารย์ชื่ออาจารย์นุชรินทร์ คำมนาถนะคะ วันนี้อาจารย์จะมาสอนในรายวิชาการบัญชีเบื้องต้นหนึ่งนะคะ รหัส สองศูนย์สองศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์สอง นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับ ความหมายของการบัญชีนะคะ การบัญชีภาษาอังกฤษก็คือ accounting นะคะ เป็นศิลปะของการจดบันทึกรายการหรือเหตุการณ์ หรือรายการต่างๆที่เกี่ยวข้องไว้ในเรื่องเงินตรานะคะ และการจัดหมวดหมู่รายการเหล่านั้นทำการสรุปผล รวมทั้งตีความหมายของผลนั้นนะคะ นี้เรามาดูวัตถุประสงค์ของการบัญชีเพื่ออะไรบ้างนะคะ หนึ่ง เพื่อจดบันทึกรายการต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ ต้องเรียงลำดับตาม ก่อนหลังและจำแนกประเภทของรายการค้าไว้อย่างสมบูรณ์ สอง เพื่อจดบันทึกรายการค้าอย่างถูกต้องนะคะ ประโยชน์ของการบัญชีหนึ่ง ช่วยให้เจ้าของกิจการสามารถควบคุมงานอย่างใกล้ชิด สอง ช่วยให้ทราบผลการดำเนินงานของกิจการนะคะ ในระยะเวลาใดเวลาหนึ่ง สาม ช่วยให้ทราบฐานะทางการเงินของกิจการในระยะเวลาใดเวลาหนึ่งนะคะ สี่ ช่วยในการบริหารงานนะคะ และให้ข้อมูลอันเป็นประโยชน์ต่อกิจการนะคะ ห้า ช่วยในการตรวจสอบหาข้อผิดพลาด หก ช่วยในการกำหนดนโยบายตัดสินใจต่างๆของธุรกิจนะคะ อ่า เจ็ด ผู้ลงทุนซื้อหุ้นจะอาศัยข้อมูลทางการบัญชีในการตัดสินใจซื้อนะคะ อ่า มาดูสินทรัพย์หนี้สินและส่วนของเจ้าของ ส่วนของเจ้าของวงเล็บทุนนะคะ อ่า สินทรัพย์คืออะไร สินทรัพย์คือสิ่งที่มีตัวตนหรือไม่มีตัวตนก็ได้นะคะ เช่น สินทรัพย์ที่มีตัวตนก็คือเงิน ลูกหนี้ สินทรัพย์ไม่มีตัวตนก็คือค่าความนิยม ลิขสิทธิ์ พวกนี้นะคะ แล้วก็สินทรัพย์ที่มีตัวตนอีกก็จะเป็นรถยนต์ เครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ พวกนี้นะคะ ต่อมา ประเภทของสินทรัพย์ก็จะแบ่งออกเป็นสามประเภท มีสินทรัพย์หมุนเวียน ที่ดินอาคารอุปกรณ์ และสินทรัพย์อื่น ส่วนหนี้สินนะคะ liability ก็คือจำนวนเงินที่กิจการเป็นหนี้บุคคลอื่น หรือพันธะเกิดจากรายการค้าหรือการกู้ยืมมา ซึ่งจะต้องชำระเงินคืนภายใน ภายหน้าด้วยสินทรัพย์หรือบริการนะคะ ต่อไปประเภทของหนี้สินก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภท ก็คือหนี้สินหมุนเวียนกับหนี้สินระยะยาว หนี้สินหมุนเวียนจะไม่เกินหนึ่งปีนะคะ หนี้สินระยะยาวจะเกินหนึ่งปีนะคะ ต่อมาส่วนของเจ้าของ ส่วนของเจ้าของก็คือส่วนได้เสียคงเหลือในสินทรัพย์ของตัวเองหลังหัก หลังจากหักหนี้สินออกแล้ว เป็นสินทรัพย์สุทธิของกิจการนะคะ เขาเรียกว่าส่วนของเจ้าของวงเล็บทุนนะคะ มาสมการบัญชี สมการบัญชีก็จะประกอบไปด้วยสินทรัพย์หนี้สินส่วนของเจ้าของนะคะ หรือภาษาอังกฤษนะคะ A เท่ากับ L บวก O E นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าสมการบัญชีนะคะ ต่อไปการวิเคราะห์รายการค้านะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยของบัญชีเบื้องต้นนะคะ จะเป็นการวิเคราะห์รายการค้า คือการพิจารณาว่ารายการที่เกิดขึ้นมีผลทำให้สินทรัพย์หนี้สินและส่วนของเจ้าของเปลี่ยนแปลงไปในทางที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงนะคะ บันทึกลงในสมุดบัญชีต่างๆ หลักในการวิเคราะห์รายการค้านะคะ จะเป็นแบ่งออกเป็นห้าหมวด หนึ่งหมวดที่หนึ่งคือสินทรัพย์ หมวดที่สองคือ หนี้สินอ่ะสินทรัพย์เพิ่มเพิ่มด้านเดบิต สินทรัพย์ลดลดด้านเครดิต สองหนี้สินหนี้สินเพิ่มเพิ่มด้านเครดิต สินทรัพย์ลดหนี้สินลดลดด้านเดบิต สามทุน ทุนเพิ่มเพิ่มด้านเครดิต ลดด้านเดบิต สี่รายได้เพิ่มด้านเครดิต ลดด้านเดบิต ห้าค่าใช้จ่ายเพิ่มเพิ่มด้านเดบิต ลดด้านเครดิตนะคะ อันนี้ก็คือหลักในการวิเคราะห์รายการค้านะคะ อ่า หลักการบันทึกบัญชีคู่ก็คือเดบิตเท่ากับเครดิตเสมอ สองด้านนี้ต้องเท่ากันนะคะ ต่อมาการจัดหมวดหมู่การกำหนดเลขอ่าบัญชีมีทั้งหมดห้าหมวดนะคะ ได้แก่หนึ่งหมวดสินทรัพย์ หมวดหมวดที่สองหมวดหนี้สิน หมวดที่สามส่วนของเจ้าของ หมวดที่สี่รายได้ หมวดที่ห้าค่าใช้จ่ายนะคะ อ่ะ วิชานี้นะคะอ่าได้จบอ่าขอคุณครูขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ